สบายดียามแลงพี่น้อง พบพ้อกันกับสองบ่กีคือเก่า อ่าห่างหายไปโดนเติบแล้วก็มื้อก่อนแม่นไปช่วยงานวงดนตรีเพิ่นประมาณสี่มื้อพี่น้อง สี่มื้อสี่คืนพุ่นล่ะแล้วมื้อนี้ก็กลับมาเนาะกลับมาได้ประมาณมื้อวานนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาถ่ายคลิปอัปเดตอยู่บ้านอยู่เรือน บ่ได้อัปเดต ก็สิมาอัปเดตสวนครัวให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าปลูกผักไว้หลายแฮงทุกหม่องทุกบ่อน ข้างบ้านนี่ก็ ปลูกคือกันพี่น้องเป็นถั่ว บ่ฮู้ว่าเป็นถั่วอิหยังเนาะ แม่เฒ่าเลาปลูกไว้ กำลังงาม นี่ก็ต้นส้มผู้พี่น้อง เอามาใหม่ตอนนั้นต้นใหญ่เริ่มแตกงามแล้ว ปลูกไว้ปีก่อนกำลังได้สองปีเนาะต้นนะ ตื่นแล้ว สบายดีเด้อลูก เกม หากะตื่นนอนนอนตั้งแต่เพลหากะตื่น นี่เนาะพี่น้องผัก ทุกแจทุกมุมบ้านจะมีผักนี่เป็นผัก ผักอิหยังแหละ ผักกาด เป็นผักกาดหลอกผักกาดกาดใหญ่ผักกาดกินใบกินก้านพี่น้องตัวนี้ ปลูกไว้ข้างเรือน กำลังเขียวกำลังงาม เป็นผักปลอดสารพิษเลยพี่น้องเด้อ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่เคมีหยังทุกอย่างเนาะ ที่เราใส่ก็มีแต่ แกบเผาแกบลำแล้วก็ขี้งัวขี้เป็ดขี้ไก่ไปจั่งซั้นพี่น้อง ไปไอ้เกมไปย่าง ไป พาไปย่างเบิ่งทางหลังบ้าน ข้างบ้านเบิ่งนั้นก็มีนานผักคือกันพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะ นี่ก็แม่นเทิงครัวบ่อนนอนพี่น้อง เทิงครัวบ่อนนอนก็มีผักอีก ปลูกผักไว้หลายอย่าง อันนี้ต้นกระเทียมต้นกระเทียมก็ปลูกไว้ แล้วก็มี ผักกาดผักกาดจะหลายแฮงพี่น้องเบิ่ง เต็มเลยเทิงครัวบ่อนนอน บ่อนบางของเรือนก็ปลูกใส่ได้แล้ว พอได้กินพี่น้องต่อไปนี่ก็สิบ่อึดผักกินเลยแหละบาดนี้ อาจสิได้ขายพร้อมเนาะ ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งพี่น้อง ข้างเรือนก็เต็มไปด้วยผัก แล้วก็ ต้นพริกพี่น้องต้นพริกต้นเขือ เต็มเลยในกระสอบกำลังกาเบียแม่เฒ่าเป็นคนปลูก แม่เฒ่าบ่กี้เป็นคนปลูกไว้ อืม นี่ก็แม่น กำลังปลูกพี่น้องเอ้ยนี่ ต้นมะเขือ ตัวนี้ก็สิเป็นต้นมะพริกเอาลงไอ้เกม เมื่อยอมแล้ว ต้นพริกพี่น้อง หลาย หลายคุ้มแห้ง อึบ ตัวใหญ่น้ำเดียวก็มีพริก งามขนาดพี่น้อง เขียวผักปันยัง ไหนคุณดีเนาะ เอามีสีไก่ แล้วก็นี่แปลงผักที่บอกกี้เห็ดใบก่อนช่วง เป็นหอมพี่น้องปลูกหอมไว้ กำลังแตกหลอกออกงาม ตัวนี้หอมปลอมเนื้อผักซีลาวเนาะ เต็มเบิดพี่พี่น้อง เป็น <laughs> ซ้ำสิกินอีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ซ้ำสิกินมักพริกมักอัน มะเขือยังแต่มักแตงมักถั่วนี่กับผักบุ้ง ผักบุ้งแล้วก็ผักกาดพี่น้องหลายผัก ผักกาด ตัวนี้เป็นผักอิหยังละ ขื่นทรายพี่น้องขื่นทราย ผักกาด ตัวนี้เป็นหญ้าหญ้าหวาน นี่เป็นอุปกรณ์ในเขาเพิ่นเฮ็ด ผสมดินแล้วก็แกบ นะครับกระสอบ หกอยู่พี่น้องในเดินบ้านตอนนี้เนาะแล้วก็มี คู่ผักเต็มเลยเต็มไปเบิด นี่ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นหัวหอม กำลังงามอายุได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์พี่น้อง ก็ยังงามส่ำนี้เนาะ กำลังแตกหลอกออกงามนี่มานี่กับแปลงผักอีกพี่น้อง หลายแห้งแปลงผัก แปลงผักเต็มเดินเลยแต่กี้เป็นบอนเลี้ยงไก่ มาบัดนี้ ซับเปลี่ยนมาเป็นบอนปลูกผัก นี่ก็กำลังเป็นแปลงผักนี่แปลงผักยาวตัวนี้ เป็นหัวหอมคือกันพี่น้อง หลายคัก ยาวสุดพุ่นเลย นี่ก็เป็นระบบของใส่ไก่ น้ำจะเต็มเลยพี่น้องเพราะว่าโซลาร์เซลล์ดูดลงเลยเนาะ ผักหลายบาทนี่ต่อไปนี่พี่น้อง ผักหญ้าหมากกล้วย หมากกล้วยก็กำลังแตกปีแตกหมากพี่น้อง สิได้กินหมากกล้วยแล้วบัดนี้ ปัญหาที่เจอตอนนี้พี่น้องงู งูหลายขนาด เห็นทุกมืองู งูอยู่ในคลองน้ำในสาน้ำ เพราะว่ามันเดือหม่องเดียวนะพี่น้อง นี่หน่อไม้เฮา ลงมึงดก ขนาดยามแดงได้พี่น้องแตกออกมางามๆเลย หน่อไม้เลี้ยงน้อง นี่ก็สิเป็นคู่หมักแตงหมักถั่วเนาะแม่เฒ่าเพิ่นสิปลูก งูอยู่ในคลองน้ำพี่น้องเอ้ยยามกลางคืน เพราะว่ามันมีน้ำแล้วก็มันก็มีกบมีเขียดหลายนี่แล้วก็มีปลาน้อยปลาใหญ่ มันมากินปลา มาหลอกกินกบกินเขียด จักสิแก้ไขจะได้พี่น้อง หรือว่ามันก็เป็นธรรมศาสตร์มันเนาะ เมื่อมีอาหารก็ต้องมีนักล่า นักล่าก็เป็นตาย้านแต่ว่าเป็นงู งูป่าหรือว่างูอิหยังล่ะคอสีสีทองอะพี่น้องตัวน้อยๆแต่ว่ากินกบกินเขียด บรรยากาศยามแลงหลังบ้าน เริ่มแห้งแล้งแล้วพี่น้องข้างหลังบ้าน เหลือแต่เฮือนบ่กี้เนาะที่ยังเลี้ยวมายังเขียวอยู่ อยู่หลังบ้าน เหลือบ่อนเดียวนี่แหละพี่น้องที่เลี้ยวมาแล้วยังเขียว เพราะว่ามันมีน้ำมันก็ต้อง น้ำให้ชีวิต <laughs> แล้วเลี้ยวออกไปทางนี้เริ่มแห้งไว้แล้วพี่น้อง หญ้าเริ่มตายกอเฟืองเริ่มแห้ง แต่เลี้ยวมาทางนี้ยังเขียวอยู่คือเก่า อ่าเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาอัปเดตไว้เพียงส่ำนี้เด้อ อัปเดตสวนหลังบ้านแต่ต่อไปสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกพี่น้อง คาดว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งเดือนปลายนี่ผัก จะงามเบิดแทน ตัวนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งที่ปลูกไว้ตั้งโดนเลยพี่น้อง ถ้าครบปีหนึ่งก็ได้เก็บกินแล้วนี่ประมาณ ห้าถึงหกเดือนเนาะพี่น้องเนาะปลูกเบิ่งช่วงยามฝน ยามฝนหกเดือนเจ็ดเดือนนะมั้งนี่เข้าสู่ฤดูฝนก็ปลูก นี่แหละ เขียวงามคักพี่น้อง เบิ่งต้นมะคุง ต่อไปก็สิบ่ได้ซื้อแล้วละพี่น้องบัดนี้ กล้วยเฮาก็หลายเนาะ เอ้าพี่น้อง ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี